วันนี้เรามาทำน้ำจิ้ม เมี่ยงปลาทูกันนะคะ สิ่งที่เตรียมพริกกระเทียมรากผักชีชูรสน้ำตาลใส่ลงไปแล้วนะจ๊ะ ตำจ้ะพี่น้องตำตาม อันนี้กับเตรียมบักนาวเป็นเครื่องปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า ผักนะคะอันนี้ผักแกล้มจ้า ผักกะหล่ำจ้า ผักชีต้นหอมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็จะเป็นปลาทูนะคะ ทอดอยู่เด้อจ้าพี่น้อง มารอชมกันจ้า ตอนนี้ก็ตำไปก่อนนะจ้า เอาละเอียดละเอียดเด้อพี่น้องเด้อ พริกกระเทียมรากผักชีเฮา แหลกล่ะเฮาก็ปรุงค่ะ บีบบักนาวจ้า เผ็ดเปรี้ยวหวานนะจ้าพี่น้อง บักนาวกับสามหน่วยจุกๆไปเลยจ้า เขาใส่ชูรสกับน้ำตาลเข้าไปและเด้อพี่น้อง เพื่อบ่ให้บักพริกกับกระเทียมมันกระเด็นจ้า เฮาก็ใส่ไปตอนตำเลยจ้า ชูรสก็ใส่ห้าบาทไปเลย เติมความนัวนะคะ สองส่วนไปก่อนจ้า รสชาติที่ทุกคนมักเด้อค่ะเด้อ มักเปรี้ยวมักหวานมักหยังก็เติมลงไปค่ะ สูตรบ่ตายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เติมน้ำนัวค่ะ รอชมกันค่ะ